สวัสดีครับ นี่พบกับผมวิชัย ptt ครับ เช้าๆวันนี้ที่ อ่าสิบสี่ สิบสี่ ตุลานะครับ วันนี้อัปเดตงาน รถ กระบะเล็ก พอกระบะเล็กนะครับ คันนี้ก็ไปส่งที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ในราคาที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำนะ นี่คือเหล็กรางน้ำ อ่าแล้วก็หัวท้ายเป็นรางน้ำเพราะว่าระยะสั้นครับ ความแข็งแรงได้อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องหนาสองมิล นะสองมิลนะครับ อันนี้ก็สองมิล นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กรางนะครับ เหล็กรางเราจะให้หัวท้ายเลยนะครับ ตัวนู้นก็เหล็กรางนะครับ ความแข็งแรงนะครับ อันนี้เหล็กรางนะครับ เหล็กรางจะมีอยู่สี่เสา เพราะว่ารถเล็กจะเป็นห้าเสานะครับ ก็คันนี้กว้างที่หนึ่งร้อยหกสิบ ยาวที่สองเมตรห้าสิบนะครับเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับ <coughs> โทษทีครับ ตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำนะครับคัสซีเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับ ก็จะ ความแข็งแรง ก็แข็งแรงอยู่แล้วครับ ของเราแข็งแรงทนทานแน่นอน เพราะเรา ประกอบประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระแนงสองนะครับระแนงสองตัวนี้เป็น ระแนงสามอ่าเป็นเป็นกล่องสามนะครับ กล่องสามนะ สองมิลนะครับสองมิลไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า นะความหนาสองมิล ทีนี้ตัวนี้ก็ได้เป็นเหล็กรางน้ำนะครับนี่คือรางน้ำนี่ก็รางน้ำนะครับก็คือหัวท้ายนะครับคำว่าหัวท้ายคือนี่หัวท้ายนะครับเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ อ่า ช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับนี่ยังไม่เสร็จก็ งานดิบๆนะครับ โชว์งานดิบๆให้ดูนะครับโครงสร้างน่ารักน่ารักครับใส่กับรถ สามสิบหกแรงสี่สิบแรงหรือรุ่น B ก็ได้ครับรุ่น B B ยี่สิบเอ็ดเนี่ย B ยี่สิบเอ็ดของอย่างนี้ได้นะครับ ใส่ B ยี่สิบเอ็ดก็ได้ นะครับ หรือว่ารุ่น L นะครับคือใส่ได้ไม่เกิน L ห้าสิบ จะพอดี นะครับแต่จริงเล็กๆนี้ก็ L สี่สิบ L ห้าสิบ ได้นะครับ ยางก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ทำสีนะกระทะก็เป็นกระทะถอดของอ่าอีซูหกน็อตนะครับ ก็เหลือตอนนี้เหลือแค่ปูพื้นนะครับแล้วก็ใส่ฝาท้าย นะครับ ก็พ่นสีได้วิ่งได้เลยนะครับ รถเล็ก น่ารักน่ารักนะครับในราคา สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ท่านที่ท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งต่อประกอบได้นะครับ แต่ว่ารถเล็กเนี่ยช่าง จะทำอยู่ที่โรงงานภูกระดึงนะครับ ก็เป็นช่างทีมงานเดียวกันนะครับ ก็อาจจะมีช้าบ้างนะครับ เพราะว่า ช่างแค่คนเดียวนะครับทำตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งจะเป็นช่างที่ทำโรงงานอีกโรงงานใหญ่ที่เป็น อีกจุดหนึ่งเราเราเราแบ่งงานกันทำครับ เพราะว่า รถเล็กเนี่ยเราสามารถที่จะทำคนเดียวได้นะครับ แต่รถใหญ่มันมันต้องใช้หลายคนประกอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เล็กๆน่ารักครับ ในราคา สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ อาจจะรีวิวมุมๆเดิมๆนี่แหละ เพราะว่า โรงงานเนี่ยเราจะทำผลิตรถเล็กโดยเฉพาะนะครับ แต่รถใหญ่เราจะอีกโรงงานหนึ่งนะครับ แต่รถเล็กตัวนี้เราก็ตามผลงานก็ออกมา สวยน่ารักดีนะครับ สำหรับท่านที่ได้ไปใช้หลายคันแล้วก็โอเคใช้งานได้ หลากหลายนะครับสำหรับเทรลเลอร์เนี่ยมันสามารถใช้ที่ งานที่หลากหลาย เช่นขนมันข้าวโพด ขนข้าว ขนอ้อยก็ได้ครับ ตัวนี้ขนอ้อยก็ต้อง ขนอ้อยก็ได้ครับผม ก็สามตันสี่ตัน ขนได้อยู่แล้วครับพอปิกอัพสามตันกว่าเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ ก็ถอดฝาท้ายออกนะครับฝาท้ายมันถอดได้นะครับ โอเคครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อวิชัยครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ครับ สาม สาม แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ